สนับสนุนสถาบันทิศทางไทยด้วยการสั่งซื้อเสื้อยืด The Critics ได้แล้ววันนี้ค่ะ มัดรวมแฟชั่นนายกอิ๊งค่ะแต่งตัวไร้กาลเทศะข้าราชการสุดเอือมซัดแรงทำหน้าตาประเทศชิบหายค่ะ ในโลกออนไลน์ค่ะได้มีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะคะในเรื่องของการแต่งกายของนายกอุ๊งอิ๊งนะบอกว่าโอ๊ยแต่ละชุดอดขำไม่ไหวค่ะมีเงินกอบโกยชาติมาตั้งมากมายทำไมไม่จ้างคนดีไซเนอร์ดีๆสักคนไม่ได้นะ costume ประเทศไทยดังมากเลยนะแต่กับอีแค่นายกคนเดียวเนี่ยทำให้หายเสร่อไม่ได้เชียวเหรอหน้าตาของประเทศชิบหายหมดแล้วค่ะนี่มันเหมือนแม่บ้านใส่ผ้ากันเปื้อนค่ะ ในโลกออนไลน์ค่ะก่อนหน้านี้ก็ว่อนโซเชียลเลยนะมีการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของการแต่งกายของนายกแพทองธารค่ะโดยมี Twitter รายหนึ่งค่ะบอกว่าเสียงบ่นข้าราชการที่ทำเนียบนะบอกว่ารับราชการมาร่วม สามสิบเก้า ปีนะไม่เคยพบเห็นข้าราชการหญิงใส่กางเกงลายพร้อยรองเท้าปลายแหลมมาทำงานในสำนักงานแต่ยุคนี้นายกหญิงไทยสวมใส่มาประชุมสภาดูสินางช่างทำได้ไร้สติสิ้นดีนะวุฒิภาวะไม่มีพอๆกับนายกเศรษฐาก้านยาวถุงเท้าสีแดงค่ะจากกรณีที่นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรค่ะตั้งแต่เข้ามารับตำแหน่งก็เรียกว่าเจอดราม่าอยู่บ่อยครั้งค่ะไม่ว่าจะหยิบจับอะไรก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะอย่างเช่นเรื่องของการอ่านโพยพก iPad บ้างนะจนได้รับฉายาจากสื่อทำเนียบว่าแพทองโพยนะนอกจากนี้ค่ะยังมีเรื่องของการแต่งกายค่ะที่เธอเองก็ถูกวิจารณ์อย่างหนักนะว่าแต่งตัวไร้กาลเทศะไม่มีภาวะความเป็นผู้นำนะทำให้หน้าตาของประเทศไม่ดีนะเสียภาพลักษณ์ผู้นำอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งวันนี้ค่ะทาง The Critics ของเราค่ะจะมามัดรวมแฟชั่นนายกรัฐมนตรีนะมาให้ดูกันนะคะเริ่มจากอันนี้ค่ะวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะตามวันของสาธารณรัฐเปรูนะโดยตรงกับวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนของประเทศไทยค่ะผู้สื่อข่าวก็ได้รายงานว่าระหว่างเดินทางจากนครลอสแองเจลิสสหรัฐอเมริกามายังกรุงลิมาสาธารณรัฐเปรูนะบนเครื่องบินนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีก็มีการเตรียมเข้าร่วมการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกครั้งที่ สามสิบเอ็ด นะครับโดยเมื่อนายกเดินทางมาถึงท่าอากาศยานกองทัพอากาศกองบินสองกรุงลิมาสาธารณรัฐเปรูนะก็มีนายพิชัยนฤทธพันธ์การรัฐมนตรีพาณิชย์และก็นายพิษณุโสพลเอกอัครราชทูตณกรุงลิมาให้การต้อนรับนะจากนั้นนายกก็เดินทางต่อไปยังโรงแรมสวิสโซเทลลิมาค่ะซึ่งเป็นโรงแรมที่พักนะก่อนที่นายกค่ะจะเข้าร่วมการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกครั้งที่ สามสิบเอ็ด ค่ะรวมถึงการประชุมอื่นๆที่เกี่ยวข้องณกรุงลิมาสาธารณรัฐเปรูนะคะซึ่งนายกรัฐมนตรีแพทองธารของเราค่ะก็ไม่พลาดที่จะถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของการแต่งกายที่ไม่เหมาะสมกับผู้นำประเทศนะในการประชุมเวทีระดับโลกค่ะขณะเดียวกันค่ะทางด้านของนางสาวรัชดาธนาดิเรกค่ะอดีตรองโฆษกรัฐบาลและก็เป็นอดีตสสของพรรคประชาธิปัตย์นะคะก็ได้โพสต์ข้อความบอกว่าการแต่งกายของนายกรัฐมนตรีไทยบอกว่า ทำไมแต่งตัวแบบนี้กางเกงปลายขารุ่ยอีกนะชุดสวยๆมีมากมายที่ใส่แล้วสง่าสมเป็นผู้นำความสามารถก็เรื่องหนึ่งการแต่งกายให้เหมาะสมก็เรื่องหนึ่งนะหากมีทั้งคู่ก็จะเป็นหน้าตาแก่ประเทศเวทีเอเปกเปรูพิธีการต้อนรับอย่างเป็นทางการและให้เกียรติมากนะต่อมาค่ะ step ที่สองก็คือวันที่สิบห้าธันวาคมที่ผ่านมานี่เองค่ะนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีค่ะได้ออกเดินทางจากท่าอากาศยานทหารสองกองบินหกดอนเมืองค่ะไปยังท่าอากาศยานนานาชาติกรุงกัวลาลัมเปอร์นะก็ไปมาเลเซียนั่นเองค่ะเพื่อเยือนประเทศมาเลเซียนะระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบหก ธันวาคมที่ผ่านมาตามคำเชิญของดาโตเซรีอันวาอิบราฮิมค่ะนายกรัฐมนตรีมาเลเซียนะแล้วก็เข้าร่วมการประชุมหารือประจำปีครั้งที่เจ็ดนะที่เมืองปูตราจายามาเลเซียค่ะซึ่งการแต่งกายวันนั้นเนี่ยก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์มากเลยนะคะโดยทางด้านของเจ๊ปองอัญชลีไพรีรักษ์ค่ะผู้ประกาศข่าวปากกล้าก็มีการโพสต์ถึงประเด็นนี้สั้นๆก็บอกว่ากาลเทศะหน้าตาของประเทศนะซึ่งมีชาวเน็ตค่ะเข้ามาแสดงความคิดเห็นเยอะเลยนะบอกว่าไร้ซึ่งวุฒิภาวะของผู้นำอย่างร้ายแรงไม่เคยมีผู้นำแบบนี้ที่ไหนในโลกเขาทำกันนะอายแทนคนไทยทั้งประเทศค่ะควรจะให้เกียรติผู้เข้ามาต้อนรับบ้างนะคะจนล่าสุดค่ะก็เป็นประเด็นอีกแล้วนะเมื่อนางสาวแพทองธารชินวัตรค่ะก็เป็นประธานในงานสรุปผลการปฏิบัติงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็แถลงแผนการปฏิบัติงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือว่ากอรมนนะซึ่งก็มีนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะนายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนะแล้วก็มีนายสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลค่ะซึ่งก็เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเข้าร่วมนะแต่ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของการแต่งกายเหมือนเดิมค่ะโดยในโลกออนไลน์นะคะได้มีการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้อย่างหนักเลยเขาบอกว่าโอ๊ยแต่ละชุดอดขำไม่ไหวมีเงินกอบโกยชาติมาตั้งเท่าไหร่นะมากมายเท่าไหร่เนี่ยทำไมไม่จ้างคนดีไซเนอร์ดีๆสักคนไม่ได้นะ costume ประเทศไทยเนี่ยดังมากเลยนะกับอีกแค่นายกคนเดียวทำให้หายเสร่อไม่ได้เชียวหรือนะหน้าตาของประเทศชิบหายหมดแล้วนี่มันเหมือนแม่บ้านใส่ผ้ากันเปื้อนนะแฮชแท็กรสนิยมไม่ใช่การใช้ของแพงแบรนด์เนมทั้งตัวนะยังเอาตัวไม่รอดแต่หมายถึงการแต่งตัวที่เหมาะสมและก็เข้ากับตัวเองให้มากที่สุดวางตัวดีที่สุดให้เหมาะสมกับตำแหน่งและสถานการณ์เหมือนตอนมานครศรีบ้านผัวเนี่ยใส่บูทยาวถึงก้นแต่ไปยืนบนเรือน้ำก็แค่หัวเข่านะให้เจ้าหน้าที่ให้คนอื่นเนี่ยมาคอยลากเรือให้เดือดร้อนอีกแบบนี้ก็ไม่ต้องมานะคะนอกจากนี้ค่ะอาจารย์ต่อตระกูลโยมนาค่ะก็ได้โพสต์ข้อความถึงกรณีนี้ด้วยนะบอกว่าเจอแล้วครับเสื้อผ้าเขาออกแบบไว้ดีเธอเคยใส่มาแล้วนะสวยโก้พอดูได้ในตอนใส่ครั้งแรกผ้าพันเอวเป็นผ้าไหมสีทองอ่อนๆที่ทับชุดลายไทยยาวนะไม่ใช่ผ้าขาวที่ดูเหมือนผ้ากันเปื้อนที่เธอหยิบผิดมาใส่ในอีกวันหรือเปล่านะที่จริงเนี่ยผมไปค้นหาอยากรู้ว่าเป็นชื่อแบรนด์เนมอะไรนะเป็นแฟชั่นเทรนด์ใหม่ ให้มีผ้ากันเปื้อนแบบนี้หรือนะก็ค้นด้วย Google Lens ตัวใหม่นะใส่รูปชุดนี้เข้าไปนะให้เขาช่วยหารูปมาเป็นคำตอบปรากฏว่าได้ชุดนี้ที่เธอใส่แล้วสวยกว่าออกมานะคะก็คือมีรูปที่หนึ่งรูปที่สองนะเขาบอกว่ารูปที่สองเนี่ยโดนถ่ายรูปด้วยไฟแฟลชแรงนะผ้าสีทองสะท้อนออกมาเกือบเห็นเป็นสีขาวส่วนรูปที่สามนั้นผ้าพันเอวกลายเป็นผ้าขาวจริงๆนะคะขอส่งคำชมกับรูปชุดสวยมาบ้างนะเป็นของขวัญคริสต์มาสให้นายกหญิงนะและก่อนหน้านี้ค่ะก็มีการพูดกันนะว่อนโซเชียลเลยนะเรื่องของการแต่งกายของนายกแพทองธารของเราค่ะก็มีพูดนะบอกว่าเป็นเสียงบ่นจากข้าราชการนะที่ทำเนียบเนี่ยเขาบอกว่ารับราชการมาร่วมสามสิบเก้าปีนะไม่เคยพบเห็นข้าราชการหญิงใส่กางเกงลายพร้อยเลยนะรองเท้าปลายแหลมมาทำงานในสำนักงานแต่ยุคนี้นายกหญิงไทยสวมใส่มาประชุมสภานะดูซินางทำได้นะไร้สติสิ้นดีวุฒิภาวะไม่มีพอๆกับนายกเศรษฐาก้านยาวถุงเท้าสีแดงนะคะนี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งค่ะที่เราเนี่ยก็ได้หยิบยกมานะของแฟชั่นนายกแพทองธารของเรานะเพื่อที่คุณผู้ชมเนี่ยจะได้เห็นภาพกันนะว่านายกของเราเนี่ยแต่งตัวเป็นแบบไหนนะเป็นแบบแฟชั่นตัวแม่นะคะฮะซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยคิดเห็นยังไงนะลองคอมเมนต์เข้ามากันดูค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏนี้เลยค่ะ